โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้นะคะ เมื่อเช้าไปทำบุญปล่อยปลามาจำนวน หกสิบสาม ตัว เอาบุญมาฝากนะคะ แล้วก็ทำบุญใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาบุญมาฝากเช่นกัน ตอนนี้อยู่บนรถนะคะ กำลังเดินทางไปวัดผาซ่อนแก้ว ไปมูเตลูให้สุด เราจะได้เฮงกันอีก ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ถูก หกสี่ แล้วก็ใครที่ดูไลฟ์สดแก้วเมื่อวานนะคะ แบบพี่หนิงหรือแบบคนอื่นๆที่บอกว่าที่ได้ยินเอไลฟ์สด วันก่อนหวยออกอะ่ะ ที่แก้วเล่าให้ฟังว่าแก้วจะซื้อ สี่ ห้า หก เพราะมันเป็นวันทอดกฐิน แล้วก็จะซื้อ เจ็ด แปด เก้า เพราะมันเป็นเลขพญานาค ใครที่เฮงเหมือนแก้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วย และใครที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยแก้วให้ หนึ่ง หก เก้า ให้ไปวิ่งเอาก็เฮกันยกกลุ่ม ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วย ใครที่ฝากเงินทำบุญแก้วเอาไปปล่อยปลาแล้วเนาะ แล้วบางส่วนก็จะเอาเป็นค่าเดินทางแล้วก็ซื้อของไปทำบุญ และไปไหว้ทำบุญที่วัดผาซ่อนแก้ว เดี๋ยวเราจะได้เฮงต่อเนื่องกันนะคะอ่ะวันนี้แก้วขอทำคลิปง่ายๆเร็วๆส่งให้ก่อนเลย ก็คือวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขการเดินทางการท่องเที่ยวเหมือนวันศุกร์ก็เช่นกันนะ วันอาทิตย์กับวันศุกร์ให้ซื้อเลขยานพาหนะเลขการเดินทางเลขการท่องเที่ยววันจันทร์ให้ซื้อเลขการทำบุญไปซื้อเลขปล่อยปลาแก้วก็ได้หกสิบสามตัวหรือหกร้อยบาทไปเลือกเอาเองนะคะ วันจันทร์เลขทำบุญ วันอังคารให้ซื้อเลขเพื่อนสนิทมิตรสหายหรือคนที่คุณสนิทที่สุด จะเป็นผู้หญิงก็ได้จะเป็นผู้ชายก็ได้ค่ะ วันพุธให้ซื้อเลขเบอร์มือถือตัวเองจะสองตัวท้ายสามตัวท้ายเลือกได้เลย เอาที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากซื้อนะคะ วันพฤหัสให้ซื้อเลขเกี่ยวคุณแม่ วันนี้คุณแม่จะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณนะคะ ส่วนวันศุกร์พูดไปแล้วเนาะเหมือนวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขยานพาหนะ วันเสาร์นะคะ ให้ซื้อเลขเงินที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ลองนับดูว่ามีกี่บาทแล้วลองซื้อดู เพราะวันนี้คุณจะได้โชคได้ลาภจากเงินในกระเป๋าสตางค์ตัวเอง นะ แก้วขออวยพรให้พวกคุณที่ดูคลิปนี้แล้วกดแชร์กดแบ่งปัน มีแต่คำว่ามั่งคั่งร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนนะคะ แล้วเราก็จะเฮงกันอีกค่ะ ไปทำบุญก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ